Let's try to not lose any blood.
เสางี้ตัวอะไรวะ
เครื่อง
กระต่ายปะ
ลินลินลิน
ลินอ๋อ
ลินไปซ้ายบน ไล่พี่ มั้งน่าจะไล่พี่พี่วิ่งมาไปเลย
ไม่ขึ้น
โอเค
เอ้ยไม่ขึ้นอย่างเดียวเลยผมก็รู้ว่าผมแพ้ทางไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่โดน
ไม่ได้แพ้ทางจุกนะ แพ้ทางจับแทงอ่ะ
โอ้โหจะเจอกันดิ
เฮ้ยล้มกรีดปะไม่เกี่นะไม่ใช่หรอ
แขวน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 
ระเบิดระเบิด อุ้ยอ้อมกอดพี่ ไม่รู้มีสวิตช์หรือเปล่า
เพื่อนอยู่ใกล้พี่เลยเพื่อนอยู่ใกล้พี่เลยคนหนึ่ง
โอเคพี่
ช่วยละ กูโดนซ้ำเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ผมมีเทรดเฟดผมไปเทรดนะฮะ
โอเคเดี๋ยวพี่เล่น
ทำเครื่องขวาบนให้อยู่ ไฮโซโกหลู
มาเลย
มีใครเคยกินกุ้งเต้นไหม ผมไปดูคลิปหนึ่งมาแม่งกินกุ้งเต้นอย่างแซ่บเลย ผมไม่เคยกินนะแต่อยากกินนะ มันจะดิ้นในปากหรอปะ กลัวว่ะ <laughs> จูพังครับอย่างงี้
โอ้โหมึงโดนกูได้ไง มาไปแล้ว
เพื่อนปั่นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ถ้าช่วยลงมาเทรดเสร็จมันจะมี Dead Hard ป่ะพี่
มีดิ
ได้ป่ะมีใช่ไหมโอเคโอเค
เฮ้ยหรือว่าได้ปะวะ
ปิดเลยนะ
ทันแบบดีๆนะ
มาเครื่อง กลับไปกลับไป
โอเคประตูอยู่นี่เดี๋ยวเปิดให้ ที่อยู่แมนหมู
เทเซตึงตึง พี่
อยู่
ผีมายืนนิ่งครับพี่ โดนเทรดเฟดไปอ่ะ
ยืนนิ่งเลย
เปิดประตูบ้านใหญ่นะ
ใช่ใช่พี่ ยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านใหญ่อ่ะบอกไม่เล่นละไปเถอะ
โดนเดทเฟสท้อเหมือนกันนะที่เล่นกินเล่นท้อเลยโดนเดท
ผมเจอสองคนนะพี่เมื่อวานอ่ะคนจีนอ่ะมันเอาเทรดเฟดไปสองคนอ่ะ
ใช่ ไอ้จีนมันชอบเอาเทรดเฟสสองคนแล้วมันเอากดไลค์มาอีกสองคนโอ้โหแม่งตายห่า
เออ ไอ้สัส
เลย
ขอบคุณนะครับ
ออกประมาณแม่ง
ขอบคุณ follow ด้วยครับ นี่ไง นี่ไง
น่าจะ9 วินะถ้าเกิดบิงเลยส่วนใหญ่จะมี9 วิ
นี่ไง <laughs> นี่ไงเดินเนิร์ด
อยู่กลางแมป
แขวนบอกเลยพี่น่าจะมีเสาขาวนะ
แปลก
เฮ้ยไม่ทันมีสวิตช์ด้วยพี่ เสาขาวสวิตช์9 วิ
ครบเออ
ที่บอลได้
แล้วก็ทื่อเครื่องออร่า
อีกอันหนึ่งทือบอล่าโอเคครบละ
แล้ว
พี่มันกลับว่ะ
ไม่มีแทงหลังแต่ว่าดึงได้ ไม่มีจังหวะ
ถึงได้ไม่เป็นไรมีเทรดเฟสเนี่ย
ดึงกลับ ยังไม่ต้องเท
แต่มันเจอผมพี่มันเห็นผม
ถ้ายังไม่ต้องเทรดเลย
มันเห็นผม
ช่วยให้
เอ้ยมันกลับมันกลับ
น่าจะบิงกลับ
มันจะเฝ้ามันจะเฝ้า
เฝ้าว่ะ
ผมดึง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 
ผมวิ่งเองได้แล้วผมวิ่งเองได้แล้ว
หนึ่งแผล
โอเค
โอเคโอเคถอยไปเลยถอยไปเลย
ผมเข้าจนดิ้นได้เลย
โอ้โหแม่งเอาสุดเกิน
ไปยิวไปยิว
ผมไปรอช่วยให้ปั่นเครื่องนี้
น่าจะสั่ง ส่ง
เดี๋ยวให้ทันช่วย
มันมาเครื่องนี้ว่ะ
เดี๋ยวพี่ซ้ำให้ทันคืนนั้นนะ
มัน โดนสวิตช์นะพี่
เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาเลยอ่ะ
น่าจะไปซื้อเครื่อง
ทำแบบช่วยทำแบบ
หมด
ผมดึงเลยผมดึงเลย
ดึงแล้วไปเล่นข้างบนอ่ะห้องสดอ่ะ
น่าจะกลับ
โอ้ยพี่ผมโดนโนวันนะพี่ต้องบล็อกให้ผมปะ
ไป
เอ้ยเดี๋ยวได้บิงไม่
เอ้ยมันไม่เอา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 
ล้มอยู่แล้วเนี่ย
มันเอาพิเติ้ลต่อ
ไปปั่นเครื่องอื่นไปเลย
โอเค
มันไม่รู้มั้งเนี่ยว่าโดนเทรด
เดี๋ยวพี่ซ้ำให้เครื่องเนี้ย
โอเคโอเคผมเทสเฟดแล้ว
เราตายยากไปเที่ยวมันไม่ถึง จบแล้วแต่
มันปิงมันปิงมันปิง
จ่ายแล้ว
เออมันปิงเมื่อกี้มันยังตีเราข้ามแมสเลย
แม่งแห่ แตก
นานแล้วนานแล้วได้แล้ว พี่ปั่นเครื่องกลางแมปลงบูนเลยเดี๋ยวมาซ้ำให้ช่วยกันซ้ำ
มันโดนขับไม้ด้วย
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนิดเดียว
เอาว่ะ top form กันสองคนเลยว่ะ
เดี๋ยวสู้
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
เมื่อกี้ก็ลินอันนี้ก็เนิร์ดโอ้โห TS นั่นเนี่ย
ของจริง
ไหนทันจิโร่มีเครื่องอยู่นี่ไงเนี่ยอ๋อ
เอาเนี่ยเจอละเจอละเจอละ มันมีเครื่องตัวบนอีกเครื่องหนึ่งมันปั่นไม่ได้
เฮ้ยทันไปรอส่องได้นะเนี่ย วิ่งไปรอส่องได้นะ
พี่เติ้ลอยู่ไหนอะ
นี่ไงตรงบูนนี่
โอ้พี่เติ้ลอยู่นู่นไม่เห็น
ไม่เห็นออร่า
ไม่ตอนแรกเดินออกบุญไปเรื่อย
ไอพี่มีดินฮูไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยแล้วออกเลย
เที่ยมีดีด้วย
เปิด
ไม่ทัน
ได้
เอาประตูนู้นเอาประตูนู้นเอาประตูนู้น อย่าเพิ่งช่วยนะเดี๋ยวช่วยเอง
มายังพี่มายังมายัง
พี่มาละ เฮ้ยพี่ขึ้นเออเข้าไม่ได้ว่ะรอแป๊บนึง นารันทันอย่าเพิ่งเข้าเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวพี่เอง
โอ้โหมัน
พี่ช่วยใช่ไหมพี่ช่วยใช่ไหมผมจะได้เข้าไปโดนตีก่อน
ได้พี่ช่วย มันซ้ำอยู่แล้วเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ตีด้วยนะ ไปครับพี่ไปตรงมาเลยตรงไหม
ไปขวาได้ใช่ไหม
ตรงเลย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 เออตรงเลย
ตรงมาเลยสายกลาง
อยู่ขวา
โอเค
ไม่นี่มาเรามาขวาแล้วนะ
ไม่อยู่แม่งเลยปะล่ะ ฮิวแม่งเลยปะล่ะน่าจะทันนะฮิวอะ
มาอยู่สองรอบนะ
ผมรอส่องไฟ
รอดแล้ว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 ออกเลยท่านออกไปก่อน
ไล่ผมอยู่ รีบเปิดประตูไหนกัน
ประตูสายกลางประตูสายกลาง
ขวา
รับทราบอะ
แม่งซวยเลยแม่งซ้ำแล้วแม่งเจอเทรดเฟดไง
เออ งั้นคุยไปแล้ว แล้วพออัพแม่งอัพผิดอัพถูก
อืม
Stay alive
ที่มันเอาเสาใกล้มา
ตรงนี้น่าจะเป็นล่างกลางนะห้องหมุดเป็นล่างใช่ไหม
เฟด ใช่ใช่
ใช่ห้องช็อตไปเป็นบน
ไม่ยินไม่ยินมันเฟดแถวห้องฉัน
แขวน
ใช่ใช่
เสาขาวเสาขาวระเบิดระเบิด
ซ้ายกลางบนบนละ
ไปเล่นล่างได้นะ
ซ้ายบนละ ห้องช็อต
ไปเล่นล่างได้นะ
ห้อง
มีปุ๊บ
ผมปั่นห้องช็อต
ท่านปั่นเครื่องไหนปั่นแล้ว
ท่านไปปั่นกับลุงเต้งก่อนไปขวา
ขวาบนเดินมาบนขวาบน
ขวาไหน
ขวาบนขวาบน
เดินมาก็ถึง
ไม่รู้ว่าไหนบนอันไหนล่าง
เอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับ
ห้องช็อตคือบน
อุ้ย top form กัน3 คนแล้วว่ะ
เชียแล้วไม่มีไม้
อะไรกันวันเนี้ยวันเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
สวย ไม่ท็อปเลย
มีแทงปะ
ทันลุย
เดี๋ยวผมเทให้เดี๋ยวผมเทให้
ทันลุยนะลุยทันลุยทันลุย
เฮียเจอกูปะเนี่ย กลับมาปะไม่กลับโอเค
มาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
ฮิวเลยฮิวเลย กลับปะ บอกอะไรเอ่ย
ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้
ติดโนวัน
เอ้ยมาห้องช็อต
แข่งบัก
วันที่สี่เดี๋ยว
รอประตูแล้ว
ปล่อยแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย
รอโนวันหรือเปล่า
อยู่หน้าประตู
เฮ้ยกระเป๋าใครมันมีเข็มเนี่ย
น่าจะไปอีกประตูออกเลย
ออกไปเลย
<laughs> แต่ TikTok โคตรก็โหดโอ้ย
เสร็จแล้ว
เออ เอาว้า
ไปใช้แผน B เว้ย
แผ่นบี
แลนบี
ไอ้คากิคากิ
คาเนกิจังวะ เขามาขวาบน
ตานี่มันตาคุณทันแล้วหรือเปล่า
ว้าว
เราเล่นบ้านใหญ่
ว้าว ไม่ใช่ตาผม ผมเป็นตัว support
<laughs> เฮ้ยหลุดนะเนี่ย
บล็อกอยู่นะ
หลุดป่ะน้อง
บล็อก
โอเค
ถูกปะ
หลุดปะ
โอ้
น่าจะหลุดวะ
ไม่บอกตอนแรก
เล่นอยู่
จะไปช่วยบล็อกเมื่อกี้
หลุด
สวยละ
คนเก่งก็ต้องจูกันต่อ
เยอะได้บอก
ฮิวเลยบุญ
โดนไปก่อนหนึ่งทีน้อง
ผมแม่งระเบิดทีดับเลยอะเครื่องเนี้ย
ลงมา
มีเปิร์ป๊อปอะมีเปิร์ป๊อป
ลงมาอุ้มลงมาอุ้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีคนดูช่อง น้องคามิด้วยครับ <coughs> หรือว่าเครื่องอื่นวะ
มันโดนเครื่องพี่หรือเปล่าวะ
มาเครื่องนี้วะ
เออ
เฮ้ยแต่ไม่น่าจะโดนเนี่ยมันน่าจะเสาธรรมดาเพราะว่ามันใช้ perk ป๊อปเครื่องพี่ไปแล้วทีนึง
เที่ยกูเดินโดนตีฟรี อัน กูตายยากไม่ทัน
โอ้โหมันไปพับไม่ทันเมื่อกี้
อันนี้เราเริ่มไม่ค่อยดีว่ะเปลี่ยนไปใช้แผน A
ลงลงไวเกิน
พร้อมยังพี่
ได้ ขอจุด
น่าจะกลับไปนะน่าจะกลับไปหาทันน่ะพี่ว่า
เฮ้ยไล่ทัน
ไว้ละ
เล่นได้ปะต้องบอกปะ
ได้อยู่พี่ ได้อยู่ปะวะ โอ้โหแม่งเอ้ยอีกนิดเดียวจะหมดอยู่แล้ว อุ๊ยจังหวะนรก เอาดิวะ
สวย
เราคนสอง
หันมาทางนี้พอดี ที่กดตายยากไม่ทัน จริงว่าไม่จะตีเลย ไม่ได้
โอ้โหมันไม่หันทางนี้มาวะ แล้วผมบ้านเล็กพี่ โอ้โหไม่ทันว่ะ
แม่งโล่งไอ้เหี้ยไปถึงที่เล่นไม่ทัน
โอ้โหงานโคตรไกลโอ้โห
10%ก็จะเอา
เอ้ยไม่ไปขวาบน
ไปแล้วนะไปบ้านใหญ่แล้วนะไปบ้านใหญ่แล้วนะ
ไม่เอาอะไรเลย
มาแต่
ไม่มาไม่มา
ผมไม่เอาแล้ว
เราไปรุ่นสองขีกันสองคน
ผมมีแทงอยู่พี่ไม่เป็นไร เอาพี่วะ ผมปั้นไอ้นี่นะ หลังมันเล็ก
พี่เล่นเองพี่เล่นเองมาเลย
เข้าตู้เทคได้นะพี่ถ้าพี่จะเข้าพี่บอกผมก่อนนะ
โอ้ยมึงตีกูได้ไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้มันตีอย่างไกลอ่ะ
โอ้โหมันไม่ได้เว้ยวะ
ได้เสาขาวนะ
ไปฉายกูเก๊ปะเนี่ย มุมมันก็น่า ได้นะเมื่อกี้นะ
killer ping แบบ ping 76ทำไมถึงตีได้วะเมื่อกี้ไม่ต้องมานะไปปั่นเลยเดี๋ยวพี่เล่นเอง
ขึ้นไปกันเลย
ไม่ไปฉายเทียม
มาแล้ว
โหเชี่ยว่าโดนตีฟรีแล้วโอ้
ไปฉายแม่งไม่เอาหวานแล้วแม่งเอ้ยส่องไม่เคยได้เลย
ไปก่อน
ไม่โดนน้อง โอเค
ไปปั่นเลยไม่ต้องช่วยแล้วไปปั่นไฟ รอส่องอยู่นั่นแหละ ส่องก็ไม่เคยได้
เล่นอยู่เลย
แม่งไปฉายเก๊ไปฉาย มือสามไม่ได้มือสองแล้ว
สองเครื่องสองเครื่องสองเครื่อง
ต้น
ว่ามันมาเครื่องนี้แน่
เฮ้ยมันตีซ้ำว่ะมันตีซ้ำว่ะ ทำมันใหญ่ฮะ
ไม่ไล่ไม่ไล่
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
ๆโอ้โหเฮีย อยู่ผมมันเล็กอยู่ผมมันเล็ก ไม่เอากระทืบเครื่อง
ที่ไหนไม่มีที่เล่นเลยวะ
โอ้สวย
เนี่ยเราทำเครื่องอยู่
ล้มไม้นะ อยู่ไหม
อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ไกลเลย
อุ้มอุ้มอุ้ม
ได้ปะ
สวย
เออติดสักทีแม่งเอ้ย3 รอบ
อีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเอากูละ โอ้กูแตก
อุ้ย เหี้ยกำลังกดพูด
เฮ้ยเอ้ยแตก นี่โมริ
Let's hit those generators.
ประตูซ้ายบนมา
ลิ้นอีกแล้ว
เมตาอุ้ยโทเทมไฟ ไปเลยรูนปะใช่รูนปะ
อยู่ข้างหลังพี่เลย
เช็คกันหน่อยดิ
ไม่ใช่รุนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ระวังนี่นะ
มันเล็กไปแล้วนะ
ตูม
กำลังสนอง
ลุ้นกัน3 2 1
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตกไปแล้วตกหนักหนักเลยอ่ะ แล้วก็หยุด
เราขาวว่ะชัวร์ ยังไม่ทันนะเนี่ย ไปมือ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  เอาไม่ใช่เสาขาวไม่ใช่ ดูให้หน่อยไปเปิดป๊อป
ไม่มี เอ้ย
นี่เพิ่งเริ่ม
ไปคนปั่นอยู่นะ
ผมตกหนักเลยอะ
เอาโดเรมไฟแน่เลย
ตกจนแบบ หลังคารั่ว
มีของเล่น
กลับไป
น้ำหยดติ่งติ่ง
โอเคมันเป้าไวมันอันก่อน เดี๋ยวพี่ช่วยให้
พี่ช่วยใช่ไหมโอ้ยเจอโทเทมไฟอันนึงอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
ของเล่นของเล่นปะ
แกะให้ ไม่มันต้องหลุดออกมาก่อนปะถึงจะเนี่ย
เออ ไม่น่าใช่แล้วมั้ง
ตูม
มันมี มีไอ้นี่ปะวะ
ทันอยู่ทันอยู่
โอ้โห คำสาป ของเล่น
อ๋อเข้าใจผิดอะ
ทำเครื่อง อ๋อมันจะเฝ้ามันจะเฝ้าเพราะเครื่องมันเยอะด้วย มีช่วยให้เหมือนเดิมไม่เป็นไรปั่นไป
สายตาไม่ค่อยดีช่วงเนี้ยเออ สายตาผ้ามัว
ให้มันเฝ้า
โทเทมที่แกะไปสองอัน
มันไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่อง พี่แกะฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่กรีดอ่ะ
เอ้ยมันทืบเครื่องพี่ กลับนะกลับนะ
หมดละ
ใครแก่ครับ
อุ้ยดีเกือบกดไม่ทันได้ยากแม่งเอ้ย
ไม่มีครับ ที่นี่ไม่มีคนแก่ครับมีแต่คน มีแต่วัยรุ่นยุค90
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อจำได้อีกครั้งนึงนี่หว่า เฮียมันเจอกูสัตว์
จุดอีกแล้ว
ผมไปเลยนะผมดึงยาว
เฮ้ยเอาเลยอะน้อง
ดึงยาว เอาเลยมันต้องเอาเลยจังหวะนี้แหละโอ้โหเหี้ยทันปะเนี้ย
มันเทรดได้ด้วยเหรอเก็บอยู่
เอา
เอาตีไม่โดนไปไปไปพี่วอกพี่วอก
ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้โหตีไม่โดนจังหวะนี้พลิกเกมละ
ไปมันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำได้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 
อ๋อมันเทรดได้ด้วยเหรอ
เทรดได้พี่ถ้าเจ็บอยู่
ได้ดิ
อ๋อดีว่ะ
ไปไม่ได้ยินเสียงมาแล้วดิ
ไม่ไล่ผมวะ เอ้ยมีโทเทมไฟอยู่ในนี้อันนึง ทำไมกูเจอโทเทมไฟบ่อยอย่างวะ
เอาตอนนี้ของเล่นของเล่นของเล่นพี่ของเล่นพี่น่าจะของเล่นพี่อะไรนะ
เออเราต้องถอนนั้นบ้านใหญ่อะปล่อยแม่งไป
อันนี้มันจุดยังมันจุดยัง
มันจุดอันหนึ่งน่าจะตรง
โอเค
ล่างไม่ใช่ล่างก็
โอเคเดี๋ยวไป
ล่างกลาง
เจะละจะละจะละ ปั่นไว้ปั่นไว้
โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งตามรอยเอา มันจะซ้ำผมแทน
เราช่วยช้าเลย
เดี๋ยวนะ
เอาผมเหรอ เจอโทเทมไฟในบ้านใหญ่
ของพี่เหรอ
ตามทันตามทันตามทัน
ไม่ใช่
ผมลากไปซ้ายล่างพี่ เฮ้ยมันมีโมลินี่หว่ากูต้องเข้าตู้แล้วเนี่ย
เปิดเข้าตู้ก่อน
โอ้ยตู้ไว้
เอ้ยลงกูไปซะ เป็ด
เอาหน่อยเว้ยทันเว้ยสองเครื่องสามเครื่อง เอาหน่อยเว้ยทันเว้ยสองเครื่องสามเครื่อง สวย
ทำไมมันเฟดมาทางนี้วะ ไอ้เหี้ยมึงคนเฟดตามรอยกูไปดิ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยผมไอ้เหี้ยพูดยังไม่ทันหมด กูล้มแล้ว
คือมันเฟดมาถูกทางตลอดเลยไหมเนี่ย
มันรู้ผมไปทางนู้นเว้ยผมไปซ้ายอะแต่มันเฟดมาขวาพี่งงปะ โชว์ไปสเต็ปเปิดประตู
แต่ไม่ได้ยินเสียงแม่งด้วยเพราะว่า ติดโทเทมไปนี่อยู่ แหมมึงแกล้งไม่เห็นกูแค่นั้นแหละ
ทำมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอ๋ทำวิ่งเลย
พี่ว่ามันใส่แฮกเราไอ้เนี่ย
ทำวิ่งเลย
ชัดเจน
เอ๊ะอะไรแวบๆนะ
แหมมีการหันมาแบบช้าๆด้วยนะอีเวน
อะไรนะอะไรแวบๆนะ
อ่อนมัน report เวน
เราดู perk มัน
แต่จะต้องดูนะถ้าเกิดเมื่อกี้มัน fade มาด้วยถ้าเกิดมันมี add-on ม่วงอาจจะ
มีตุบตับมีตุบตับ
เออมันอาจจะรู้ตรงนี้ก็ได้
อ๋อตุบตับ
โอเคโอเคมีตุบตับมีตุบตับ
แต่ก็เอาไปก่อน
<laughs> เอาไปก่อนหนึ่งคลิก
เออเอาไปก่อน
Again and again. I feel it in ways you follow me. Drifting to places I should leave. So close to the edge of something so perfect.